Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you
วันนี้น้องจะมาพาต่อวิศวกรน้อยครับ ต่อสีส้ม
Orange.
แล้วก็ สี แดง
Red.
Yellow สีเหลือง สีฟ้านะครับ blue sky แล้วก็ อันนี้ ใส่ ตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อเสร็จแล้ว แบบที่สองนะครับต้องต่อสีน้ำเงินกับสีฟ้าไปก่อน สีส้มกับสีชมพูก่อนครับ เดี๋ยว อันที่เป็นอันนี้ ต้องต่อแบบนี้ครับ แล้วก็ต่ออันนี้ ก็ต่ออันนี้ ต่อ อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วครับ สามนะครับต่อสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็ ต่อสู่ อันนี้ กับอันนี้ แล้วก็ สีฟ้านี่แหละครับ แล้วก็ สีนี้ก่อนครับสี เหลืองครับ เหลืองเสร็จ ก็ L ครับของ L ครับ แล้วก็ อันนี้ครับ อันนี้แล้วก็ อันนี้ครับเสร็จแล้วครับ ฐานที่สี่ครับ ใช้สีส้ม แดง เหลือง ชมพู L สี เขียว แล้วก็ สี นี้ สีม่วง แล้วก็ สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีขาวเสร็จแล้ว ที่ห้าครับใส่แบบสีน้ำเงินกับสีฟ้า สีแดงสีเหลือง สีขาว แล้วก็ สีเขียว แล้วก็สีม่วง สีชมพูสีส้มหมด ลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ